ทำอะไร น้องตอมทำอะไรครับวันนี้ ทำขนมคองแคงใช่ไหมลูก ทำของหวานของแค
เป้งเอาถ้วยมาเป้ง
ง เออเออ <laughs> หิวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีอามไผโทรมาหามันคือขึ้นกระแสเสียงดี สีหน้าเคร่งเครียด
ผู้ไทยหูกับไทยเอาว่าสั่น
อืม
ผมก็ว่าไทยก็เลยแยกแนว
อย่ากวนท่านเดี๋ยวตอมอย่ากวนที่
ไหนพี่แจ็คกระถ่ายคือกัน
ตอมอย่ากวน
ปวดหลานบอก
ตอมอย่ากวน
ร้านเก่งได้ร้านเฮ็ดได้
ตอมอย่ากวน
เรียก
ไปเดี๋ยวเตรียมกับข้าวมากินกันเถอะโอ้ลูกโทษ ม้วน ตักกับข้าวพี่รุ่นมาโทรมา
สื่อร่างไหมเนี่ย
โอ้เออ
เดี๋ยวผมกินข้าวกันแป๊บนึงเดี๋ยวจะคุยกันใหม่นะครับ ครับ
มีทอดไข่ให้กูกินด้วย <laughs> เอาว่านตักเลยตักกับข้าว ปลาต้มปลาให้สักสามถ้วยก็ได้คนหลาย
ใส่ล่ะ
เอาพี่แจ็คเราเอาออกไปแล้วเด้เราเอาถ้วยออกไป
ถวยเอาไปละบ่
ยัง เอาถ้วยเอาบ่วงเอาจาน วันนี้ผมไม่ได้เงินแสนอยู่ปะเนาะไทยขายเข่าดิ วันนั้นได้แสนแล้วบ่ ฮะ บอกว่า
ได้เสียแล้ว
บ่ได้แสนคือหมายความว่าขายรอบเมื่อกี้นี่ได้แสนหนึ่ง บ่ที่พี่ตักไปขายนะเด้ เออก็จะได้2-3 แสนอยู่ตัวสันเนาะ ได้แสนแล้วบอกว่านี่
ได้แล้ว
โอ้ยทบสองเถื่อได้200,000แล้วตัวนี้
ไปขายของเขาเนี่ย
เดี๋ยวได้ส่วนต่างอีกฮะ
เอาตัวไฟมาใส่
ใส่ก่อน
นี่เดี๋ยวไฟ